สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันในวันมหิดลนะคะ คิวก็มีพันธกิจนะคะช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็เลยต้องรีบไปที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ามีนัดเข้าร่วมงานนะคะ วางพวงมาลานะคะ เนื่องในวันมหิดลเนาะวันนี้นะคะ ก็เมื่อเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาแต่งองค์ทรงเครื่องกันซะหน่อยนะคะ ใส่สูทหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นงานพิธีการนิดนึงนะคะ ก็ในวันนี้นะคะก็เหมือนแบบว่าเขาจะวางพวงมาลากันเช้านิดนึงค่ะ ก็เลยแบบนัดทุกคนเช้านะคะ ที่ 7:30 นะคะ นี่นะคะก็ใส่รองเท้านะคะ เป็นรองเท้าคัชชูค่ะทุกคนก็จะมีทั้ง นิสิตแพทย์นะคะ แล้วก็เหล่าบุคลากรทั้งคณะแพทย์ แล้วก็ฝั่งโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะ ซึ่งนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่เราไปถึงค่ะเช้ามากนะคะ มีแค่นิสิตแพทย์มาหล่อมแหลมนะคะ แล้วก็ร่วมงานในพิธีนะคะ ก็มีการปฏิญาณตนมีการดูในส่วนของประวัติต่างๆ เกี่ยวกับองค์มหิดลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถึงขั้นตอนการวางพวงมาลาแล้วนะคะ ก็จะมีทางเหล่าผู้บริหารต่างๆนะคะ ที่จะมาร่วมวางพวงมาลานะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะทุกคน แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะมีนิสิตแพทย์เนาะมาร่วมในส่วนของการปฏิญาณตนการเป็นแพทย์นะคะ การเป็นนิสิตแพทย์ก็ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของ นิสิตแพทย์นะคะ ก็จะมาขับร้องเพลงนะคะ คิวก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูด้วยไปฟังกันค่ะ
แหล่งศึกษา สถาบัน อันสง่า นิสิตบูชา สามัคคีพี่น้องยึดมั่น เขียวเข้มเด่น น้ำใจ ร่วมผูกพัน มิ่งขวัญแพทยศาสตร์บูรพา
ท้ายกิจกรรมนะคะ ก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ของบุคลากรแล้วก็ผู้บริหารนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอเติมกาแฟแล้วขึ้นไปทำงานต่อกัน